วันนี้เสนอตอน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายมาแล้วค่ะเด็กๆ แน่นอนว่าเจอกับพี่กระต่ายก็ต้องมีเรื่องราวสนุกสนาน พร้อมด้วยเนื้อหาสาระในการเรียนรู้มากมายเลยค่ะ ในตอนต้นๆ เราเรียนรู้เรื่องพืชกันมาเยอะแล้ว วันนี้พี่กระต่ายจะพาไปเรียนรู้เรื่องของสัตว์กันบ้าง ตอนนี้คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ แต่เราจะไปเจอกับสัตว์อะไรนั้น พี่กระต่ายขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เราไปเจอกับพี่จันและน้องโอกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่จัน สวัสดีค่ะน้องโอ
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
วันนี้พี่กระต่ายและเด็กๆ จะมาเรียนรู้เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันนะคะ
ดีเลยค่ะ เพราะว่าพี่จันก็เลี้ยงสัตว์อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะ
เด็กๆ คะ เราไปดูสัตว์ที่พี่จันเลี้ยงไว้ดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นี่ไงคะพี่กระต่าย นี่คือกบที่พี่จันเลี้ยงไว้ค่ะ
โอ้โห พี่จันคะ ตัวอ่อนของกบดูสิคะ ตัวมันเล็กมากเลย เด็กๆดูสิคะ ใครเคยเห็นตัวอ่อนของกบบ้างเอ่ย ไหนยกมือขึ้นให้พี่กระต่ายดูหน่อยได้ไหมคะ แหม เคยเห็นกันตั้งหลายคนแน่
เอาละจ้ะ หลังจากที่เป็นตัวอ่อนแล้ว ก็จะกลายเป็นลูกออสนะจ๊ะ ลองดูสิจ๊ะ
เด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าระยะนี้มีอะไรที่พิเศษบ้าง น้องโอช่วยเพื่อนๆตอบหน่อยได้ไหมคะ
ลูกออสจะมีหัวและมีหางค่ะ
เก่งมากจ้าเด็กๆ และทราบไหมคะว่าระยะของการเป็นลูกออสมันใช้เวลากี่วันคะ
ระยะนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ
เด็กๆ คะ ในช่วงระยะที่จะเป็นลูกกบนั้น ลูกออสใช้เวลาเท่าไหร่ ที่จะเห็นได้ว่าหางหดสั้น แล้วกลายเป็นลูกกบตัวเล็กๆ คะ เด็กๆ และน้องโอตอบพร้อมกันเลยค่ะ
ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ วันค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ กบหลังจากนั้นก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ
เมื่อกบเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ หางจะหดสั้นลง แต่เราต้องดูแลให้อาหารที่เหมาะสม และเปลี่ยนน้ำอยู่เสมอค่ะ
และกบก็จะโตเต็มวัยเมื่อเราเลี้ยงได้ประมาณ เจ็ดสิบ วันค่ะ
เอ๊ะ เด็กๆ คะ เจ็ดสิบ วันนี้เท่ากับกี่เดือนนะคะ ถูกต้องค่ะ เจ็ดสิบ วันเท่ากับ สอง เดือนกับ สิบ วันค่ะ
พี่กระต่ายคะ กบตัวโตจังเลยนะคะ
นี่คือระยะที่กบโตเต็มวัยค่ะ คือวัยที่พร้อมสืบพันธุ์ได้ อายุประมาณ เจ็ด เดือน ในวัยนี้คือวัยที่พร้อมจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันแล้ว
ส่วนหนึ่งเราคัดไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปขายค่ะ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ากบผสมพันธุ์กันอย่างไร แหม อยากรู้กันทั้งนั้นเลยนะคะ พี่จันช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ในธรรมชาติการที่กบจะผสมพันธุ์กันต้องรอหลายเดือน นั่นก็คือในช่วงฝนเริ่มตก แต่ในปัจจุบันเมื่อเราคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว เราก็มาดูจ้ะว่าแม่พันธุ์พร้อมหรือยัง โดยสังเกตที่ท้อง ถ้าท้องโตก็แสดงว่ามีไข่ เราก็นำพ่อแม่พันธุ์ลงในบ่อ กลางคืนก็ผสมพันธุ์กันออกไข่ ไข่ที่ได้รับการผสมพันธุ์กันก็จะเป็นตัวอ่อน แล้วเจริญเติบโตเป็นกบตัวเต็มวัยจ้ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ การที่กบจะผสมพันธุ์นั้นในธรรมชาติต้องรอกันหลายเดือนเลย คือต้องเป็นช่วงที่ฝนเริ่มตก แต่ปัจจุบันเมื่อเราคัดเลือกได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว ก็ต้องสังเกตว่าแม่พันธุ์พร้อมหรือยัง โดยสังเกตที่ท้อง ถ้าท้องโตแสดงว่ามีไข่และพร้อม เราก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงบ่อ กลางคืนมันก็จะผสมพันธุ์ออกไข่ ไข่ที่ได้รับการผสมพันธุ์ก็จะกลายเป็นตัวอ่อน เราก็เลี้ยง แล้วก็เจริญเติบโตเป็นกบตัวเต็มวัย น้องโอช่วยสรุปการเปลี่ยนแปลงของกบให้พี่กระต่ายฟังหน่อยสิคะ
ได้ค่ะ สรุปได้ว่ากบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโต จากไข่กลายเป็นตัวอ่อน จากตัวอ่อน เป็นลูกอ๊อดที่มีหาง จากลูกอ๊อดกลายเป็นลูกกบ และเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ และเมื่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์กันจากไข่ก็จะกลายเป็นตัวอ่อนค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องโอ แล้วเด็กๆตอบได้ตรงกับน้องโอหรือเปล่าคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ กบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ระหว่างการเจริญเติบโต จากไข่กลายเป็นตัวอ่อน จากตัวอ่อนเป็นลูกอ๊อดที่มีหาง จากลูกอ๊อดเป็นลูกกบ แล้วเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังไงล่ะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าวัฏจักรชีวิตของกบมีระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ เจ็ดสิบ วันค่ะ ใช่ไหมคะพี่จัน
ถูกต้องแล้วจ้ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทั้งน้องโอแล้วก็น้องๆทางบ้านด้วย
และเราเรียกการเจริญเติบโตแบบเป็นวงจรชีวิตของกบแบบนี้ว่าอะไรคะเด็กๆ
เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของกบค่ะ
ถูกต้องค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันค่ะ โดยสรุปวัฏจักรชีวิตของกบนี้มีกี่ระยะคะ
มีสามระยะใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆตอบได้สามระยะเหมือนกันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆคะ อย่างที่พี่กระต่ายบอกไปแล้วว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดนั้นไม่เหมือนกัน เราลองมาดูวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตเหมือนกบไหม
มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือจากไข่เปลี่ยนจากตัวหนอนเป็นดักแด้ จากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อเต็มวัย จากตัวเต็มวัย ต่อมาก็จะวางไข่อีก
เอ๊ะ แล้วลูกไก่ที่เจริญเติบโตเป็นไก่เต็มวัยเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
การเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตของสัตว์จะแตกต่างกัน บางชนิดในระยะที่เป็นตัวอ่อน จะแตกต่างจากตัวเต็มวัย เช่น กบ ผีเสื้อ ด้วงสาคู บางชนิดระยะที่เป็นตัวอ่อนมีลักษณะคล้ายตัวเต็มวัย แต่มีขนาดที่แตกต่างกัน เช่น ไก่ เป็ด แมว สุนัข เด็กๆ คะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมทบทวนเรื่องที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ พี่กระต่ายคอยเอาใจช่วยอยู่นะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ พี่กระต่าย พี่จานและน้องโอ ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย